สวัสดีค่ะ มาดูการให้อาหารปลาอีกแล้วนะคะ จะพามาชมการผสมผสานระหว่างศาลากลางน้ำกับทำบ่อเลี้ยงปลาอยู่ด้านล่างของศาลากลางน้ำนะคะ
เล่นโตตัว
โอ้ย
เล่นโตซะก่อน
เพิ่นย่านเฮาได้หนีหมดแล้วคุณยาย
บ่ย้านบ่ย้านบ่ย้านดอกจ้าแม่ป้าบ่ย้านนั่นเด้นั่นเด้
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเดี๋ยวก็มาใจเย็นๆ
ชวนเพื่อนๆมาให้อาหารปลาอีกแล้วใจบุญสุนทานได้เฮาเป็นคนใจบุญให้อาหารสัตว์
ค่ะอุ้ยหลายพุ่นน่ะอยู่ใต้พุ่น
มาให้อาหารปลาว้า
นั่นนั่นเห็นบ่
วน่ารักจังเลย
สวยบ่สวยบ่น่ารักจังเลย
ว้า ว ชัดเจนมาก ชัดเจนมาก
อย่างงามเลย
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เยอะๆเลยความสุขความสุขบ้านๆแบบ
มาทำบุญด้วยกันนะ อายายตัวนี้น้อยนี่ไม่ใช่ลูกมันใช่ไหมซื้อมาต่างหากใช่ไหม
บ่ตัวนี้ปลาในปลาในน้อยป้าน่ะต่อยย่างเบิด
อ้าวปลาในน้อย
อุ้ยปลาน้อยปลาใน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาปลาในน้อยเอามาเอามา มันมีแม่มันบ่ค่ะอยู่ในบ่อนี่
บ่บ่ซื้อมาต่างหากเลย
อ๋อ เราไปซื้อมาต่างหาก
ค่ะ
อ๋อ ตัวเล็กๆนี่คือ คือลูกปลาในน้อยปลาในน้อย
ลูกปลาในตัวแดงๆถ้าเบิ่งตัวใหญ่มันสิมาเด้อ
อ๋อ ตัวแม่ก็มีเหรอ ตัวใหญ่ก็มีเหรอปลาในน่ะ
บ่มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่ว่าบ่เกี่ยวกันเลยมันมาต่างหาก
พุ่นพุ่นมาตุมาแล้ว
อ๋อมาแล้ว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 เพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มาแล้วนี่ตัวนี่ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่จังซี่ไอ้ป้า
เออ นี่ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้า
อยู่ข้างล่างนี่ใช่ไหม
แมนแมนค่ะแมน
ที่เราเห็นสีออกสีส้มๆสีขาวๆก็คือปลาคาร์ปปลาแฟนซี
ค่ะ ค่ะ ความสุขแบบบ้านๆความสุขแบบหาซื้อไม่ได้ค่ะเพื่อน
เอามาเลี้ยงปนกันเนาะ บ่อน้ำเป็นบ่อปูน
ๆละ
ที่ทำขึ้นเองแล้วก็จะมีศาลา
ละร้อยยี่สิบตัวยังเบิดฉันน่ะต้อยเนาะ
ว้าวรู้ได้ยังไงว่ามันครบร้อยยี่สิบตัวคุณยาย
หลายอยู่หลายอยู่นี่
บ่ตายดอก
อะไรเบิ่งเป็นจุสิบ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 
ว้า
อุ้ยป้าพี่
สุ่มเอาบ่แบบเดาเอาตีหน้าต่อย
พี่
อ่าแม่บ้านบอกว่าปลาอยู่ครบนะทั้งหมดร้อยยี่สิบตัวอ้าวแล้วตัวน้อยๆดำๆนี่คือลูกปลาอย่างนั้นอ๋อปลาหางนกยูงใช่ไหมน้าต่อย
หางนกยูงค่ะ
เพื่อนๆเห็นไหมปลาหางนกยูงตัวเล็กๆสีดำๆนะมีปลาหลายชนิดอยู่ในนี้ เป็นปลากินพืชหมดทุกชนิดนะคะ
ปั่น
ไม่ไม่ใช่ปลากิน ไม่ใช่ว่าปลากิน
งามมันใหญ่ขึ้นใหญ่
เนื้อสัตว์
เต็มสาเลยล่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ขึ้นใหญ่เต็มสา
นะคะ
ตัวใหญ่นี่เต็มเลยเนาะตัวใหญ่เนาะ
เป็นปลากินพืชหมดเลยอุ้ยเนี่ยเนี่ยลูกปลานิ่นลูกปลาน้อยน้อยนี่น่ารักดีเนี่ยแต่ตัวใหญ่เขาหลบเราหมดแล้วคุณยาย
อืม
เขาย่านเสียงเขาย่านเสียงเขาคงตื่นคนมั้งนี่คนมาเยอะนี่เนี่ยอุ้ยตาฮักดีเป็นตาเอาไปซอนมกดีเนาะยาย
ร้อย
โอ้ยเนาะผู้หนึ่งอุตส่าห์มาเลี้ยงไว้อย่างดี
เนาะหมกปลาน้อยเนาะ หมกปลาน้อย
เออผู้หนึ่ง
คือสีแซ่บ
โอ้ยเนาะ
คือปลาลูกคอกไหมคุณยายไหนไหมเนี่ย
อย่ามาเฮ็ดหยังลูกข่อยเด้อ
เพื่อนๆ <laughs> เหมือนปลาลูกคอกไหม
โอ้ ยเศร้าๆ <laughs> คันเว้าจั่งซี้
เอ้า พูดถึงปลานะพูดถึงปลาความรู้สึกของเราปลาก็คือกินได้นะเราเห็นตัว้เล็กๆแบบนี้
บ่ได้ โอ ยตาสะอ่อนเนาะโอ้โอ้โอ้งามคักพู้นน่ะ
เนี่ยนะมันเหมือนปลาลูกคอกเลยมันไปไหนมันไปด้วยกันนะเพื่อนๆ
ใช่ใช
เอ่ อน่ารักดีน่ารักดีน่ะน่ะดูดูดู ว้าว
ปลาใน ปลาในเป็นปลากินได้ปลานิ่นปลาในนั่นล่ะปลาในมันจะเป็นสีนี่
แสดงว่าเพิ่งเอามาปล่อยใช่ไหมมันยังตัวเล็กอยู่
ใช่ใช่ใช่
ซื้อมาตัวละจังไหนยาย
ตัวละบาท
อืมนี่เหรอที่บอกร้อยยี่สิบตัวนะต่อยบอกร้อยยี่สิบตัวนะ
ค่ะค่ะ ร้อยยี่สิบตัวร้อยยี่สิบบาท
ดูลักษณะทั่วไปของบ่อน้ำนะคะจะเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปูนเดี๋ยวจะพาดูบริเวณโดยรอบ เป็นบ่อปูนแล้วก็เอาจอกเอาแหน มาปล่อยแล้วก็เลี้ยงปลาสวยงาม นี่เป็นลักษณะแบบนี้เป็นบริเวณ อยู่ในบริเวณบ้านนะคะแล้วก็จะมีศาลากลางน้ำ นี่คือศาลากลางน้ำ สามารถคัดลอกแบบไปทำได้นะคะถ้าใครอยากจัดบ้านให้สวยงาม
ปลาในตัวเล็กๆนี่
ศาลานี้ก็คือซื้อสำเร็จนะคะเป็น
ปลาตัวนี้กินได้นะคะเป็นปลาในไม่ใช่ปลาสวยงาม
เหมือนกับเขาทำเป็นบ้านนอกดาวขาย
แต่ว่าเขาตัวเล็กๆซื้อมาตัวละหนึ่งบาทค่ะ อ่าเพื่อนๆตัวโตมากค่ะตัวตัวขนาดโตของเขาจะโตขนาดของ
ตอนนี้น่าจะเป็น ไม่รู้เจ้าของทำไว้เพื่ออะไรเป็นหุ่นไล่กาหรือเปล่า คงไล่นกมั้ง
ตอนนี้เป็นลูกปลา
คงเอาไว้ไล่นกที่จะมาจิกกินปลา
เล็กๆเพิ่งซื้อ เพิ่งซื้อ
ตัวเล็กๆมั้งเนี่ย เป็น จอกแหน
ถ้าใหญ่แบบนี้ร้อยยี่สิบตัวนี่คงจะเต็มสระน้ำแล้ว
เอามาปล่อย
นะคะ
เป็นที่
เนี่ย
หลบซ่อนเป็นที่อยู่ของปลา นี่ดูปลาหางนกยูงเล็กๆ โดยภาพโดยรวมนะคะภาพโดยรวม เขาก็จะแอบซ่อนอยู่ใต้ศาลา ศาลานี้ทำเป็นปูนเป็นตอหม้อขึ้นมานะคะตัวไม้นี่จะไม่ได้โดนน้ำจะไม่ได้แช่น้ำ นี่เห็นปลาไหมคะเห็นปลาไหมมีปลาสวยงามหลากหลายชนิดเลย
หางนกยูงก็เก็บไว้ถ้า
เจ้าของก็จะซื้อปลาแฟนซีมาปล่อยปลาแฟนซีหรือปลาคาร์ฟ
เป็นลูกน้ำเพราะว่าถ้ามีหางนกยูงแล้วบ้านเราก็
ก็จะมีปลาลูกปลาในแดงแล้วก็จะมี ปลาหางนกยูงตัวใหญ่ๆเห็นไหมคะ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่เป็นน้ำสะอาดนะคะแต่ว่าน้ำไม่ใสเราก็เลยมองเห็นตัวปลาได้ไม่ชัดเจน
พื้นมันดำพื้นดำน้ำมันเลยดำ
อ๋อพื้นดำพื้นเป็นพื้นปูนเนาะ
ค่ะ
ข้างล่างเป็นปูนเนาะพื้นพื้นดำ ก็เลยทำให้น้ำไม่ใสแต่น้ำสะอาด น้ำสะอาดแต่น้ำไม่ใส มีต้นกล้วยไม้ด้วย ยายทำไมกล้วยไม้เอามาแช่น้ำไว้อย่างนี้ล่ะ
เอาไว้เฉยๆค่ะ
คุณยาย เขาไม่เป็นไรใช่ไหม น้ำ รากเขาแช่น้ำแบบนี้เขาไม่ตายใช่ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
นานหรือยังเอาไว้แบบนี้นานหรือยัง
เอาไว้หลายปีแล้วเดี๋ยวเขาก็เป็นดอก
หลายปีแล้ว อืม กล้วยไม้ปกติเราเอาแขวนไว้เนาะ เอาแขวนไว้ตามชายคาบ้าน แต่เห็นคุณยายเจ้าของบ้านเอามาแช่ไว้ในน้ำแต่ก็รากก็ออกนะ เห็นไหม เห็นรากออกไหม เขางอกรากอยู่ ไม่ตายนะคะ คลิปนี้มาสั้นๆ พาเพื่อนๆ มาให้อาหารปลาแล้วก็มาชมปลาสวยงามด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ